เบื้องหลังการเป็นดาราหนึ่งวันพี่น้อง แม่แซม
ได้อยู่นะ
เอามาเด็กก็หูดได้
เพราะว่า
ชั้นเดียว
เราใส่หนึ่งชั้น
เอาตีตกใจเบิด
ชั้นเดียวแบบไหน
อันตัง
ถ้าเกาหูดไปได้ไง บืน
เออ
ฟ้าดูสูงส่งมาก
สุด
อืม
ก็สูงส่งอยู่แล้ว ลูกฉันเป็นคนดี
นาฬิกาเรียนละล้านนะครับ ซื้อจากที่ไหนครับ
นาฬิกาเพิ่นพระราชทานให้
อันนั้นไม่ใส่เลยเนาะ
ล้านสอง
วันนี้ได้ไหมนี่
ชุดวันนี้อยู่ที่
เออชุดอย่างนี้เราออกคอนเสิร์ตได้เลยอยู่นะ
เท่าไหร่ไม่เดียว
อ่ะ
ชุด
สู้นี่ครับไปออกมืออนบอ
แสนเท่าไหร่นะ
มือ
อันนี้หมื่นสองชุดหนึ่ง
หมื่นสอง ยังไม่ถึงแสนนะครับ
เสื้อยืดตัวนี้ทำมาจากหนังจระเข้
ให้มันสูงเป็นโคตรแน่
สองชั้นหรืออันเดียว
อันเดียวก็พอกลัวความเป็น
อันนี้เนาะ
เจ้าไหนเจ้าไหนเจ้ายาวหรือเจ้าสั้น
เอาอันยาวซะ
สั่งงาม
เออแมนติ
วิเชียตากล้องอะไร
ป๋า
นั่น
มองเช้ามาทีมเฮา
ดูนะครับผมกับการเป็นโค้ชรายการทีวีเวิร์กพอ
ใส่เพชร
สีดำใส่เมื่อวาน
ยต์หมอลำไอดอลซีซั่นสอง
หมุนครับหมุน
ใส่เพชรก่อนหรือใส่เพชรจะได้ออกมา
สร้างฟ้ากับบ่คือสร้างฝนบอลตนไอ้ได้บ่
แล้วเราไปเต้นเพลงซีแกมอยู่หน้าป้ายเวิร์คพอยท์ข้างหน้า
เออเครื่องประดับยังไม่ได้เอาให้ฉันใช่ไหมทั้งหมด
ให้เขา
หมู่บ้าน
ยัง
กำไลกำเลย
แม่เนี่ยยิ่งอ่ะกระจกมาเลย
อะไรไม่ไม่ได้หรอกมัน
ขอบใจเด้อ
ใส่แหวน
ไม่ตามก็คือไม่ได้เนาะงานต้องตามเนาะ
คนก็ยากหรือเปล่า
หนึ่ง
วันนี้คนมาคนมาสมัครเป็นร้อยคนพี่น้องทีมพยานฟิตเนสให้ได้ดีจะเลือกได้เพื่อนเลือกว่าจะโค้ดได้นี่ทำใจลำบากคนมาสมัครเป็นร้อยเลยพี่น้อง ว่าเป็นอย่างดอก
เลือกให้เหลือคนเดียว
อย่างเข้าไปแข่งน้ำเขา
เอาเอาแบบ เดี๋ยว
ถ้ามีเป็นผู้เข้าแข่งขัน
เออเข้าไปแข่งขันด้วยหนู
เจ้าคือว่าไปหาแต่งตัว
เข้าไปตัดสิน
ฮะ
คือว่ามาสมัครคือกัน
ไม่เป็นผู้ติดตามศิลปิน
พับไหม
อะไร
ประมาณนี้แหละเดี๋ยวปล่อยปล่อย
พับเลยไหมพับ
เอาลงเอาลงก่อน
ภาพเลยครับ
ใช่อ่า
เก่ามาก
วันนี้เป็นไงบ้างชุดพี่เดียวผ่านไหมนี่
แต่งว่าวีดมื้อนี้ชุดเป๊ะ
เมมค่ะ
เมื่อนี้ฉันเลือกชุดนี้ฉันกับฉันกับเบิ้งเองอยู่ฉันกับจิมอยู่
มือว่านเป็นจังไหนเอา
แล้ว confirm กันอยู่ฮะ
มือว่านมันหอยอยู่แขนไม่เดียวกันหรอครับ
อะไรล่ะ
เสียมือว่านคือเด็ไปใส่
อ๋อเอออย่ามาหาหอยดูลายเด้อเสือในมันอย่ามาหา หอยเด้อเขาน่าจะได้ใส่ยีดี
นึกว่าเสียใช่อะไรติ
เราเป็นคนคนเราเป็นคนเชื่อฟังแบบ
คอสตูมบอก
คอสตูมเราเป็นคนรับฟัง
ช้างหมวยกางเกงไหมน้ำอันสีแดงๆไหมอัน
มีเดียวแล้วใส่อยู่เด้อ
<laughs> เขาเอิ้นหยังก็จีสติงมือยังก็
นี่นะจ๊ะชุด
ใส่ชุดนี้ดู
เรื่องใหม่กับพ่อ
ดูไปไหน
ดูผอมดูผอม
ก็บอกแล้วไงชุดนี้มันดูผอมคุณเอาชุดนี้ออกคอนเสิร์ตไหมพวกนี้
เป็น
ได้นะ
ชลบุรีได้นะไม่ติด
ใช่สบายดี
เอาพัทยาดีกว่า
เป็นเบเซอร์เป็น
นี่เลือกจาก
คันคันยังซีเอฟซีนี่สิถึงใจอยู่
บ่ถือบ่บ่ฮักบ่ถือ
ให้เดาดิ ให้เดา
ต้องฮัดกันนี่สิถือ
มันบ่หาดกางเกงมันบ่หาด
ได้กระดาษสนิทวางเก็บบ่ฮัก
เป็นไร
คันเขาสีฮักจมเก้งเขากะฮักไงคุณต้องเพลงอย่าง
เที่ยวเก่งปันใดกะฮัก
เฮ้ยกูเด็กคือคุณคุณ
เป้ารู้กันไหนกะฮัก
กินเหล้าเก่งชูมือกะฮัก
เฮ้ยของเตนวะ
โอ้
ที่ใด
สิมาเตะหยัง
นึกว่าเตะตระกูลตัว
เพลงสาวนั่นพี่หนาวสาวโอม นึกมาเตะอย่าง
มันสไตล์นี้เนาะ
พี่หนาวสาวโอมที่อัน สองสาวนั่นล่ะสองแฝด
นึกว่าเต้นตะกี้
อืม ซึ่งมือเนี่ยนั่งดังเนี่ยนั่งกันใส่อันเข็มขัดอยู่รถแฮนั่งกันร้องเพลงแบบรถแฮคิวเรียกว่าเมีย
เขียนเลยอ่อนเลย
ตะกี้ตะกี้เต้นให้ว่า
นึกออกยัง
ยันโตกันเต็ม
เออนึกออกยังเสื้อเสื้อนาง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 ร้องนางร้องเพลงมาแล้วนางก็เก็บว่าเอาเข็มขัดรัดไว้ตรงรถแห่แล้วก็เปิดประตูให้
เคยมาเราไหม
พี่หาเธอเคยเคยมาวงเก่าเคยมารับเชิญวงเก่าอยู่
มาอยู่เคยมา มาอยู่
มาหลายครั้งอยู่นะ
มาหลายอยู่
ดื่มกาแฟดำทุกวันเพื่อสุขภาพพี่น้อง หัดหัด
รูปมันแบบว่าในคอนเสิร์ตแล้วที่ฉันส่งให้เราตัวน่ะผมยาว
หัดมาทานกาแฟดำทุกวันเนี่ยคือแบบดีมากเลยนะ
ตอนเช้ากินกาแฟ
เสน่ห์แล้วปึ๊บ เท่ๆเลยเดี๋ยวเขาเปิดเบิ่งกันนะ
ตอนเย็นกิน
เป็นไงบ้าง
มันต้องทำทางคืน
แต่ว่าเวลาผมยาวทำผมเงี้ยมันเวลาผมยาวทำผมเงี้ยมันก็โอเคนะแต่ว่าไม่ยากไปเห็นผมอีกที
โอ้
เห็นบางเสาร์ฉันตื่นได้เห็นบางเสาร์ตื่นขึ้นมา
เอามาจูบเอาค่ะ
บอลตื่นตื่นขึ้นมากกลัวมันอัน กุยสยุม
เอามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เฮ็ดอุ้ยโยย
เห็นอูยูตูซูตีซีอยู่
สวยดีนะเวลาเซฟมาแล้วสวยสวย
เอาบานนี้
พี่
เอาบาทนี่พี่อยากพูดเกี่ยวแบบรำไทยเชียวอยากพูดเกี่ยวแบบรำไทยรำสับไม่สานไทยปนกันใจไอ้เศร้าลำเจอนวลนางซัก
ย่องห้ามตี
ลองมาล่ำบอกกี่หรอพี่น้องแต่ว่ากับเฮ็ดที่อื่นมาล่ำ
ไปพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
เพิ่นอาจจะเลือกห้องเพราะว่าเขาเคยสั่งผลงานหมอลำไว้เข้าใจบ่บางคนกับสีดามาอยู่เอ้าคือว่าแม่หมอลำคือว่าเป็นโค้ชรายการหมอลำไอดอล
ก็เป็นค่ายเพลงไง
ก็เคยทำเพลงหมอลำ
ก็ก็เพลงหมอลำดังสุดในค่ายแล้วจ้า
จ้า
มันมาสั่นกับกระลองทว่างทุกเมืองอยู่เพื่อกับจีนประจักษ์โดยผลงานการแสดง โชว์คำหมั่นก่อน เริ่มแล้วไงแบทเทิลหนึ่งแล้วนี่รายการอันนี้คือเริ่มรายการเรา
อืม
เราต้องสู้แล้ว
สู้กับใคร
กับตัวเอง
ไม้กับ อีกสี่สามสี่คน
สู้กับบอสโจกับดิวจิตรชริยากับแอนอรดี
เออ เจอกันหน่อยเหรอลูก
เจอกันหน่อยสิ เจอกันหน่อยสิพี่โจยมนิน โอ้ยไม่ได้ดิเขาเป็นแชมป์เก่าดิ พูดถึงคือเอาแชมป์เก่ามาสู่กับฉัน
ถ้าซีซูได้ที่มาดู
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ใช่ไหมแหม
เอาแชมป์เก่ามาสู่กับฉันปาติโท แบบนี้ฉันก็กลัวอยู่ดิ
เราจะเติมจนกว่าเขาจะมาตามมาหา
เขาก็ได้ยินอยู่นะห้อง
งั้น
เขาเบิ้งกล่องบอก
ไม่มี
ขอเขาว่าไม่ไม่เอาห้องติดกล้องวงจรปิด
เพราะว่าพูดตลอด เอาพื้นว่าพื้นกันเอง
พูดให้คนอื่น
อุ้ยวันนี้มีไลฟ์สดนะครับที่ วันนี้มีไลฟ์สด
เพจของบัฟไฟมาลำไอดอน
ใช่ครับ
เขียนไปเลยมาลำไอดอน
อย่าลืมครับอย่าลืมเดี๋ยวจะแชร์อยู่ครับผม
เขียนถึงบละ
อย่าลืมนะอย่าลืม
เดี๋ยวไปเจอกันใน ในรายการครับผม
อันกินเด้ออันนี้
<laughs>
ไม่ใช่
เมื่อกับเบาเนี่ยที่ล่ะ
เดี๋ยว กินกาแฟอยู่นี่กาแฟเพื่อสุขภาพ
กินกาแฟยังคือตาฮี่เลย
หัดทานกาแฟดำมั่ง
ตอนเช้าทานกาแฟ
ตอนเย็นก็ดื่มนมก่อนนอน
นะครับ
นมโซดาเหรอ
นมโซดาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้
มันมีไหม
ข้าวเขียว
เมนูนมโซดามีไหม
ข้าวเมาบ่
มี
จีวัดอึแตงมัดขึ้นบ่
เขาเขียวเขาเอิ้นเขายัง
เว้ยไม่มีนมเปรี้ยวโซดานะ
เขาเมา
เออน่าเคยกินอยู่เคยกินอยู่
เขากินลดน้ำหนัก
อ๋อ
ผู้เข้าแข่งขันไอ้ผู้เข้าออดิชั่นร้อยคนทำไงดีนี่ ทำใจลำบาก
ถ่ายรูปค่ะ
โอ้มันนี่ขึ้นรอแท้ แต่ว่าเอ็น ปูปุงอยู่
ไม่ไม่ไปเอวเอว
มาแล้ว เพิ่นคอแล้ว
นะ
อันนี้รายการคนแรกของเรา
หืม
มีรายการคนแรก
ตรงข้ามเหรอ อันนี้กับตรงนู้นใช่ไหมสองทาง
อันนี้ที่จะหอมเก็บฟองให้เราเนี่ย
ของบ้านมีรายการหรือว่ารายการอยู่นี่ ครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่บิ๊กได้เลยไหม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่มักกี้รีบนิดหนึ่ง
บอคอนหนึ่งนาทีถ่ายรูปข้างอี
ไว้เจอกันครับผมในไลฟ์สดครับ ที่เพจหมอลำไอดอล ครับผม
ยืนตรงนั้นแหละค่ะบอส
บึงข้อดี
โอเคหนึ่ง
เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันว่าผู้ใดนะครับพี่น้องทีสี่อ่า เข้ารอบสีน้ำเงิน <laughs> ตื่นเต้นแห้งพี่น้องเจอกันจ้า
พี่ลองเช็คใหม่นะครับ
Two, two, two.
ไปเจอกันครับพี่น้องในไลฟ์สดเด้อ นี่ทีมงาน
ฝากด้วยนะคะเบอร์หนึ่งค่ะเดี๋ยวจะเข้ามาออดิชั่น
น้องอะไรครับ
น้องมาเดี่ยว
โอเคครับน้องอะไรครับ
สวัสดีครับพี่เบอร์สองครับนัตตี้ครับเออ
สวัสดีครับน้องอะไรครับผม
สวัสดีค่ะน้องซัมมี่เบอร์สามนะคะ
เอาสักท่อนหน่อยครับผม
เดียว
อ่ะน้องนัท
Two,
โอ
เศร้าเศร้า
้
สวัสดี
ผ่าน
ไปขับรถละคือแล้ว
ผ่านเลยใช่ไหม